มาตรฐานตำแหน่งใหม่ ว 19/2567 คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 1. มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารการศึกษา 2. ดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อไปนี้ 2.1 ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ปี และมีวิทยาฐานะไม่ต่ำกว่ารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชำนาญการพิเศษ 2.2 ตำแหน่งอื่นที่กคศ เทียบเท่า 3. มีใบรับรองการผ่านการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารการศึกษาตามที่กคศกำหนด ทั้งนี้ ผู้ที่จะได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนี้ ต้องผ่านการพัฒนาก่อนแต่งตั้งตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนดด้วย